อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็อยู่กับแพทค่ะวันวันนี้ก็จะมาเล่นเอ่มยำยำเอ๊ะลืมปิดไมค์ แล้วก็เอ่มก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวขึ้นอันนี้ให้ด้วยดีกว่า น้องกิฟจะได้เห็น แล้วพี่ทำกับข้าวไงอ้าว เฮ้ยยังไม่ได้พายเลย ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงน้องกิฟนะเพราะไม่ได้เอ่มเปิดลำโพง ใช่ใช่ <laughs> ไม่ได้เปิดลำโพง โอเค เดี๋ยวนะนะ อืม โอเค แอม มักกะโรนีใช่ปะ <laughs> โอเค ฮะ ได้ได้ได้เอามาสิ โอเคโอเค กำลังทำกับข้าวให้น้องกิฟอยู่แป๊บนึงนะ มักกะโรนีใส่อะไรบ้างนะเนี่ย เอ่มไม่เอาไม่เอาผักนี่ <laughs> น้องกิฟชอบกินผักไหม อาจจะ โอเคเอานี้เอาผักอันนี้ให้ใส่นะให้น้องกิฟดีกว่า เอ่อมักกะโร มักกะโรนีนี่ต้องมีเนื้อใช่ปะ มักกะโรนีต้องมีเนื้อเอาเนื้ออะไรใส่เอามักกะโรนีแบบนี้ แล้วก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค ไปต่อเลย แค่นี้ ฮะ อะไรอ <laughs> คิดนี้กันแล้วเหรอดีใจจุง เย่ แล้วก็มักกะโรนี โอเค ก็อยู่กับต่อแล้วกัน เย่ไปขั้นตอนต่อไป cooking cook is โอ เค เอ่อ เนี่ยอาหารน้องกิฟนะ อ่ามักกะโรนีต้องเอาไปทอดปะ <laughs> เห็นไงล่ะน้องกิฟรอกันนะ รออีกแป๊บนึงใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะ น้องกิฟอย่าเพิ่งน้ำลายไหลนะ เฮ้ยทำไมมันทอดนานจังอาจจะ น้องกิฟก็ รอแป๊บนึงนะน้องกิฟอดใจอีกนิดนึงอดใจอีกนิดนึง อ่าน้องกิฟจะได้มีสุขภาพแข็งแรง น้องกิฟจะได้มีสุขภาพแข็งแรงนะน้องกิฟ ดูดูพี่หั่นหั่นเกือบทุกอย่างอะทุกอย่างเลย เนื้อก็หั่นไว้ <laughs> อีกนิดนึง เสร็จแล้ว โอเค ก็ ขั้นตอนต่อไป เฮ้ ฮะ น้องกิฟต้องกินเอ่อ อันนี้ ให้เอาขี้เยอะๆเอาขี้โรยหน้า <laughs> เอ่อมักกะโรนีต้องมีซอสมะเขือเทศใช่ปะ โอเค อะ ไม่โหลด <laughs> ต้องคิวต้องคิว โอ้ยแหลก โอเค อย่างงี้อย่างงี้ อะโอเค <laughs> อ่า โอเค โอ้ยแหลกอะอังกิฟ ปิดอะไรเยอะ อะไรไม่กำลังคาดอยู่ ไม่เอาเสกสินได้ไหมน้องกิฟ อย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่เสก เอา พิงจ๋า เสียงดังไปไหม โอเค น้องกิฟตัว น้องกิฟน้องกิฟตัว B หรือตัว D จ๊ะ B ปะ โอเค อย่างงี้ <laughs> โอเค อ่า หัวใจ <laughs> ใจ สวัสดี อ๋อ พี่ถอดหูฟังจ้ะ อืมอันนี้ใครเยอะ M R ใครเหรอ อ๋อเหรอ <laughs> กินเชื้อรา เย่ พิงเป็นไง พี่ทำอาหารให้น้องกิฟต์นะเนี่ย โอเค แชะ เฮ้ เราไปทำอาหารให้น้องน้องพิงค์บ้างดีกว่า น้องพิงค์พี่จะทำอาหารให้น้องกิฟ กินสเต็กนะน้องกิฟ น้องพิงค์ดีกว่าให้น้องพิงค์สเต็กอะ สเต็ก สเต็กต้องมีเนื้อ น้องน้องพิงค์กินกินสเต็กนะ พี่ทำสเต็กให้น้องพิงค์จ้า อ่า ทำไมอะน้องพิงค์เอ้ย จะเอาเนื้อระเบิดให้น้องพิงค์กินแต่ละ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาอันนี้ออก น้องพิงค์กินสเต ให้น้องพิงค์จ้ะ เยี่ยมเลย พี่จะทำสเต็กให้น้องพิงค์ เงียบ ทำ อืม น้องพิงค์เอาเอาไปปิ้งนะ ใช่ น้องน้องพิงค์รอแป๊บนึงนะ น้องพิงค์พี่กำลังปิ้งอยู่นะแป๊บนึงนะ ก็งั้นแหละ เออเมื่อวานพี่เปิดหน้าไปโอ้ อ่า ใช้โปรแกรมเดียวกับน้อง น้องกิฟต์ไปแหละ โอเคเสร็จแล้ว น้องพิงค์ น้องน้องพิงค์พี่ทำสเต็กให้น้องพิงค์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย น้องพิงค์น้องพิงค์ต้องใส่ซอส ซอสมะเขือเทศเยอะๆนะ โอเค เจ็บเจ็บเจ็บ กับพี่นี่แหละ อะไร โอ เคของน้องพิงค์เสร็จแล้ว เล่น โอเคก็แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย แค่นี้นะ บ๊ายบาย